นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Mitsubishi Triton แต่คันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษเรียกว่า Athlete ครับ นะฮะก็จะมีสีขาวสีดำสีส้มนะฮะคันนี้เป็นสีดำนะฮะสีดำนี่เป็น MY 25 MY ก็ย่อมาจาก Model Year นะฮะแต่ศัพท์ภาษารถยนต์เนี่ยเรียกว่า MY MY 25เนี่ยมีสีดำแต่สีส้มที่เห็นเนี่ยไม่มี MY 25แล้วเป็นปี 24นะฮะนี่ก็ปี 25 อันนี้ในความหล่อในความเข้มนะฮะก็ยังคงเหมือนเดิม ต้องบอกแบบนี้ว่า Mitsubishi เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขายดีมากสำหรับในประเทศไทย แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหต้องใช้คำว่า crazy หรือว่า mania เลย crazy ก็ข้างคล้าย mania ก็คือแบบคลั่งเลยคือบ้าชอบมาก คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบ Mitsubishi Triton มาก และอย่างที่บอกนะฮะว่าก่อนหน้านี้เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา Mitsubishi Triton นี่นะฮะเขาได้แชมป์เอเชีย Cross Country Rally นะครับก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยแบบโอ้โหแบบเหมือน up ขึ้นมาเนี่ยเหมือนขนแขน stand up เลยคือแบบพูดแล้วขนลุกว่าเขาเนี่ยชอบมาก แล้วรถคันนี้เป็นรถที่ Made in Thailand made ที่โรงงานแหลมฉบังนะครับเป็น product ไทยที่ส่งออกนะครับแต่ของประเทศไทยเนี่ยบางอย่างเนี่ยผมว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักตัวมิตซูบิชิคันนี้เยอะ แต่คันที่เป็น Athlete เนี่ยนะฮะก็จะเป็น option ที่ไม่เหมือนตัวอื่น คันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับเป็น 200 204 แรงม้า ฝากระโปรงถ้ายกขึ้นมาเนี่ยมันจะเบามากเป็นฝากระโปรงครั้งแรกของกระบะเมืองไทย ที่เป็นฝากระโปรงแบบอลูมิเนียมนะครับนี่ไม่ใช่ฝาเหล็กนะครับก็ลดน้ำหนักจากเท่าไหร่ 18 กิโลเหลือ 11 กิโล 7-8 กิโลเนี่ยหายไปนะครับแล้วรุ่นเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมิตซูบิชิทุกรุ่นเนี่ยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับเป็น mechanic เป็น power ธรรมดาอันนี้เป็นไฟฟ้า ซึ่งทางมิตซูบิชิมอเตอร์เนี่ยจัดตำแหน่งสินค้ามาให้แบบแปลกๆแต่ให้ความคุ้มเยอะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้โดดมาก นั้นคำว่าขายดีที่ผ่านมาต้องบอกว่าคนที่ชอบมิตซูบิชิยังไงมาเนี่ยถ้าเจอกระบะหน้าตาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะชอบมากนะครับต้นลำตามทั่วๆไปเนี่ยนอกจากที่ญี่ปุ่นขายดีที่ออสเตรเลียขายดี อย่างนี้ฮะอย่างไฟคิ้วอย่างดีไซน์อย่างนี้ครับไฟหน้าที่เป็น ผลึกก้อนเนี่ยเหมือนก้อนน้ำแข็งนี่นะฮะต้องบอกคือเนี่ยขับเนี่ยสว่างมากนะครับเรื่องของกระจังหน้าเรื่องของอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเราอาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้นตาสำหรับประเทศไทย แต่คนที่ใช้เนี่ยความเป็นมิตซูบิชิเนี่ยเขาก็จะชอบเขาบอกว่าไม่เหมือนคนอื่นดี อย่างแก้มล้อพวกเนี้ยนะฮะอันนี้เรียกว่า fender ไอชิ้นเนี่ยเรียกว่า over fender มันยื่นออกมาคลุมล้อนะฮะแล้วล้อเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเขาของยาง Bridgestone เนี่ยก็เป็นยางที่อยู่กับเมืองไทยมานานเป็นยางญี่ปุ่นที่ไว้วางใจได้สำหรับการเดินทางไกลไซส์ยางเนี่ย265 60 18นะครับคันนี้มีดิสเบรกหน้าแต่เป็นดรัมเบรกหลังนะครับไม่ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนั้นความว่าดรัมหลังเนี่ยเขามีระบบ traction มีระบบโหมดต่างๆ ที่ใช้งานได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด mud ที่แปลว่าโคลนโหมด sand ที่เป็นว่าทรายโหมดฝน rain เนี่ยก็มีทุกอย่างในการที่จะควบคุม control นะครับประกอบกับพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะทำให้ขับง่าย ไม่ได้ว่าผมอาจจะเก่งว่าเคยเป็นนักแข่งเดินทางคาราวานเยอะแยะ ผมว่าลูกสาวน้องผู้หญิงเนี่ยหรือว่าคุณแม่บ้านหรือเป็นวัยรุ่นขับเนี่ยถ้ายิ่งอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะยิ่งง่าย แต่ถ้าอยู่กรุงเทพคำถามว่าขับแล้วจอดยากไหมไม่ได้ยาก แต่ความเป็นจริงความเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ค่อยอยากขับกระบะเท่าไหร่แต่ถ้าลองขับผมว่าเขาน่าจะชอบ อย่างเช่นบันไดอย่างเงี้ย ยางกันโคลนกับบันไดเนี่ยนะฮะพอออกมาเป็นสีดำเนี่ยฮะเขาก็จะกลมกลืนแบบกลมกลืนดีนะฮะกลมกลืนแล้วดูหล่ออย่างชิ้นเนี่ย นะครับคำถามคือเวลาส่งออกต่างประเทศเนี่ยเขาจะวาง rack คานขวางนะครับใส่เป็นหลังคาได้ ใส่เป็นกล่องนะครับเป็นบอกได้ แล้วก็ถ้ามาใกล้ๆนะฮะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ที่กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งคือการล็อกประตูเนี่ยครับ ตัวล็อกตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะมันจะไปเด้งล็อกคำถามว่าเวลากดล็อกกันเนี่ยบางคนบอกว่ามันดูเฉยๆแต่ความเป็นจริงเนี่ยทางวิศวกรของ Mitsubishi เองเนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ดูนะฮะนั้นรถยนต์ในปัจจุบันเนี่ย BMW ตัวใหม่ก็ยังมีแบบนี้นะฮะเขาเอาไว้ดูฮะว่ารถคันนี้ล็อกแล้วหรือยังหรือเวลาเดินออกไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งค่ากระจกมองข้างหุบพับเนี่ยเขาก็จะดูปุ่มตรงนี้ครับ นี่ พอเปิดมานะฮะสีสันที่เขาทำสีบอกไว้เนี่ยต้องบอกว่าว้าวเนื่องจากว่าอะไรเขาเอาสีส้มนะฮะมาแซมสีดำแล้วสีดำเนี่ยเป็นหนังกลับหนังแบบอาคันทาร่าคนที่ใช้อาจจะต้องดูแลหน่อยนะครับ ครับนี่เวลาเราขับนะฮะบนเส้นราชพฤกษ์แบบนี้ฮะการจราจรก็จะแน่นๆหน่อยนะครับต้องบอกว่าเจ้ากระบะ Triton Athlete เนี่ยนะฮะเวลาอยู่ในเมืองนะก็ขับง่ายสิ่งที่ขับง่ายก็คืออย่างที่บอกครับว่าคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแรงม้าก็เยอะมากครับคันนี้เป็นเทอร์โบคู่204แรงม้าเทอร์โบคู่นี้เหมือนใครครับเหมือนนิสสันนาวาร่าเหมือนกระบะเจ้า Ford Ranger นะครับนี่ก็เป็นเทอร์โบคู่เทอร์โบคู่ก็แปลว่ามีพลังที่เยอะมากกว่าเพื่อนพอพลังที่เยอะนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเลขของอัตราการสิ้นเปลืองอ่ะถ้าเราขับแบบเรื่อยเปื่อยนะมันก็จะประหยัดมากเพราะว่าแรงม้ามันจะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเค้นคันเร่งอ่ะแน่นอนครับเมื่อเป็นเทอร์โบคู่ก็มี2อย่างแบบแรกพออัตราการเร่งดีมันก็ทำให้เปลืองน้ำมันแต่แบบที่2พอเราขับแบบบ้านๆปกติเลยนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะดีกว่าเพื่อน นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi นะครับอยู่ในสเปคของ Euro 5ครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed ใหม่นะครับนั้นเกียร์ออโต้6 speed เนี่ยนะก็มีอัตราการทดที่เรียงกันเนี่ยอย่างดีนะครับปกติเดี๋ยวนี้เราจะเห็น7 speed บ้าง8 speed 9ถึง10 speed นะครับแต่ Mitsubishi เลือกมาเป็น6 speed เพราะว่าต้องการอัตราการเร่งที่เรียกว่าภาษาคือรอบเครื่องแบบฟาดตึ้ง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 เลยนะครับนั้นช่วงระหว่างเกียร์เนี่ยอาจจะดูกว้างหน่อยแต่เมื่อเขาใช้คอมพิวเตอร์ในการล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัตราการสิ้นเปลืองที่เว่อร์ๆหน่อยนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยฮะ อันนี้อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยชีวิตจริงก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดตัวเลขที่โชว์อยู่ขนาดนี้ก็ได้ให้อยู่แค่สัก 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอเคมากพอแล้วครับ นะฮะแล้วก็เรื่องของระบบจอเนี่ยนะฮะเป็นระบบจอคอมพิวเตอร์ที่ใช้ฟังก์ชันง่ายนะต้องบอกว่าเรียบง่ายเลยนะครับแล้วก็อย่างปุ่มนี้นะฮะก็อยู่บนพวงมาลัยนะฮะที่ใช้นิ้วสัมผัสเพียงแค่เบาๆนะครับเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนลงง่าย นะครับหน้าจอเนี่ย balance ดีนะครับจอเส้นทางเราไม่หลงแน่นอนครับเพราะว่า จอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็พอสตาร์ทมานี่ก็อุณหภูมิภายนอก 35 องศานะครับแอร์เย็นนะครับผมให้ดูว่าอันนี้เราใส่ไว้ low สุดขึ้นมาเนี่ยฮะ18นี่ถ้าดูในภาพรวมแล้วรถกระบะวันนี้มิตซูบิชิในเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้น top นะครับโตโยต้าเองนะฮะรีโวอยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วมีตัวกระบะไฮลักซ์แชมป์มาช่วยยอดขายก็ถือว่าก็ไปได้ดีนะครับไปได้ดีสำหรับตัวของโตโยต้า ของอีซูซุเองนะครับของกระบะเองเนี่ยเมื่อไหร่ที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยเขาว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะตัวเตี้ยไม่ว่าจะเป็น4ประตูตัว cab หรือว่าตอนเดี่ยวสำหรับสินค้าของสี่มุมเมืองตลาดไทยบรรทุกโอ้อีซูซุเขาก็ยอดขายมาดีนะครับแต่ก็ตามโตโยต้ามาเป็นอันดับ2 3เนี่ยฟอร์ดเรนเจอร์นะฮะมีควบคุมทุก segment ก็มาเป็นที่3นะครับมิตซูบิชิเองเนี่ยยังต้องบอกว่าอยู่อันดับที่4นะครับอันดับที่4เองคาดว่าเป็น4ประตูนะฮะต้องเป็นคนที่ชอบเท่านั้นนะฮะ cab ก็เป็น cab เตี้ยมีนะฮะตอนเดี่ยวมีแล้วอย่างเนี่ยเป็นคัน4 wheel drive หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อมีทั้งตอนเดี่ยวนะฮะแล้วก็4ประตูตัว cab ไม่มี นะครับนั่นช่องว่างของทางการตลาดเนี่ยมิตซูบิชิเองไม่ได้มีรุ่นให้เลือกเยอะอย่าง Athlete เองเนี่ยแต่เดิมมีทั้งขับ2และขับ4ที่มีลายสติ๊กเกอร์แบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับตอนนี้ตัวขับ2ก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับสีส้มก็เคยผลิตปีที่แล้วปีนี้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วนั้นจากนี้ไปเนี่ยตำแหน่งสินค้าเนี่ยผมก็ยังคาดว่าตัวนี้ก็จะมีส่วนโปรนะฮะส่วนโปรมีส่วนลดส่วนแถมให้ค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้เราใช้มือถือเนี่ยเช็คราคาโปรได้เช็คได้คือไม่ต้องไปเสียเวลาไปที่โชว์รูมว่าโชว์รูมไหนราคาเท่าไหร่ใช้มือถือเช็คออนไลน์ได้มิตซูบิชิเองก็ต้องมีส่วนลดส่วนแถมให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะเพราะต้องการที่จะรักษาตลาดไว้